สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เราเฝ้าเดี่ยวด้วยล่าถังแห่งความเชื่อชุดที่ 6 รู้จักพระคุณความรอด EP ที่ 49 พระเจ้าทรงเลือกชาวอิสราเอล และพระเยซูทรงเลือกยูดาห์นั้นเป็นความผิดพลาดหรือไม่ ให้เรามาอ่านฮีบรูบทที่ 3 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 15 ยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 12 ด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสว่าวันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นเหมือนอย่างในการกบฏครั้งนั้นในวันที่ทดลองในถิ่นทุรกันดาร ที่ที่บรรพบุรุษของท่านทดลองเราโดยพิสูจน์เรา แม้ว่าพวกเขาเห็นกิจการต่างๆของเราตลอด40ปีเพราะฉะนั้นเราจึงโกรธคนในยุคนั้นและว่าใจของพวกเขาหลงผิดอยู่เสมอ พวกเขาไม่รู้จักทางของเรา ตามที่เราปฏิญาณด้วยความโกรธว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของเรา นี่แน่พี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีคนหนึ่งคนใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อคือใจที่พาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนแต่จงหนุนใจกันและกันทุกวันตลอดเวลาที่เรียกกันว่าวันนี้เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านมีใจดื้อรั้นไปเพราะการล่อลวงของบาป เพราะเรามีส่วนร่วมกับพระคริสต์ถ้าเราเพียงแต่ยึดความมั่นใจ ที่เรามีอยู่ในตอนต้นไว้ให้มั่นคงจนถึงที่สุดดังคำกล่าวที่ว่าวันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นเหมือนอย่างในการกบฏครั้งนั้น
เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่กับพวกเขา ข้าพระองค์ก็พิทักษ์รักษาเขา ผู้ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์ และข้าพระองค์ปกป้องพวกเขาไว้ และไม่มีใครในพวกเขาพินาศนอกจากลูกแห่งความพินาศเพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระคัมภีร์
พี่น้องครับขอพระคุณพระเจ้า เมื่อพี่น้อง บางคน ที่ฟัง EP ที่ 47 ในหัวข้อที่ว่าถ้าได้รับความรอดแล้ว ความรอดยังสูญหายได้จะเกิดปัญหาอะไรขึ้น เมื่อพี่น้อง บางคนฟังแล้วก็มีคำถามกลับมานะครับ ฉะนั้น ปกติแล้วเพราะอันนี้เป็นวิธี เฝ้าเดี่ยวโดยรากฐานแห่งความเชื่อพื้นฐาน ฉะนั้นเราไม่มีเวลาที่จะไป พูดถึงปัญหาอื่นๆข้างเคียง แต่ขอบพระคุณพระเจ้ามีพี่น้อง ที่ฟังแล้วก็ตอบสนองกลับมาว่าถ้าสมมติว่าการทรงเลือกของพระเจ้ามีปัญหา เพราะพระเจ้าได้เลือกชาวอิสราเอลผลสุดท้ายพระเจ้าก็ ทอดทิ้งอิสราเอล และพระเยซูคริสต์ได้เลือกยูดาห์ ยูดาห์ก็พินาศ พระเยซูคริสต์ถูกขายถูกอายัด พี่น้องครับเช้าวันนี้ เราจะมาไขควง ความจริงนี้ สำหรับข้าพเจ้าก็พยายามที่ จะมาไขควงเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ 1. การที่พระเจ้าเลือกชาวอิสราเอล และผลสุดท้ายทอดทิ้งชาวอิสราเอลเป็นความผิดพลาดของพระเจ้าหรือไม่ สิ่งที่หนึ่ง ที่เราต้องมาไขควงคือการทรงเลือกของพระเจ้าสามารถแบ่งได้ในสามลักษณะ 1. การทรงเลือกเพื่อความรอด 2. การทรงเลือกเผ่าพันธุ์หนึ่งเผ่าพันธุ์ใดเพื่อมาทำตามพระประสงค์ของพระองค์ 3. พระองค์เลือกบุคคลหนึ่งบุคคลใดเพื่อทำตามพระประสงค์พิเศษของพระองค์ ฉะนั้นเราจะมาไขควง 1. การทรงเลือกเพื่อความรอด ในเอเฟซัสบทที่1ข้อที่4 1เปโตรบทที่1ข้อที่2 2บทที่2ข้อที่9เปโตรนะครับ จุดประสงค์ ในการเลือกใน ความรอดนั้นก็เพื่อให้เขาได้รับความรอด 2. การทรงเลือก ประชากรหรือประชาชาติหนึ่งประชาชาติใด เพื่อให้ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ อย่างหนึ่งอย่างใด ฉะนั้น พระเจ้าทรงเลือกชาวอิสราเอลเพื่ออิสราเอลจะเชื่อถือพระเจ้าเที่ยงแท้แต่เพียงผู้เดียว และเพื่อให้เขา เพื่อสร้างราชอาณาจักรแห่งปุโรหิตของพระเจ้า ในอพยพบทที่19ข้อที่6และเพื่อให้เขาแบ่งแยกออกจากศาสนาอื่นๆ ให้เขาเป็นประชากร หรือราชอาณาจักรแห่งการรับใช้พระเจ้า แต่สิ่งที่สำคัญเมื่อพระเจ้าเลือกเขาพระเจ้าได้ตั้งพันธสัญญาให้กับชาวอิสราเอล ในอพยพบทที่20ข้อที่3ถึงข้อที่7เมื่อสรุปรวมแล้วก็คือ มหาบัญชา นั่นคือรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่เมื่อขยายความ บัญญัติ10ประการนี้สำหรับชาวอิสราเอลแล้วมี613ข้อที่ต้องถูกรักษา และพระเจ้าได้สัญญาว่าถ้าเขาทำตามบัญญัติเขาก็จะมีชีวิตดำรงอยู่ แต่ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะทำตามบัญญัติแล้ว ได้เป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรพระเจ้า ฉะนั้นไม่เพียงแต่มีปัญญาพระเจ้าก็ได้ทรงจัดเตรียมหนทางแห่งความรอดนอกเหนือจากธรรมบัญญัตินั่นคือ การถวายเครื่องสัตวบูชา เครื่องสัตวบูชาได้เล็งถึงการไถ่ของพระเยซูคริสต์ เพราะ จุดจบของธรรมบัญญัติคือพระคริสต์ในโรมบทที่10ข้อที่4และในฮีบรูบทที่9ข้อที่11ถึงข้อที่14ข้อที่20ถึงข้อที่22การถวาย และการหลั่งโลหิตนั้นเล็งถึงการไถ่ของพระเยซูคริสต์ 3พระเจ้าเลือกประชากรหนึ่งหรือประชาชาติหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าทุกคนก็ได้รับความรอด 1ในพระคัมภีร์บอกว่า เพราะ อิสราเอลทุกคนไม่ใช่อิสราเอลแท้ ในโรมบทที่9ข้อที่6ไม่ได้หมายความว่า พระสัญญาของพระเจ้าสูญเปล่า เพราะทุกคนที่ เกิดจากอิสราเอลไม่ใช่อิสราเอล คาลาเทียบทที่3ข้อที่7ฉะนั้นท่านทั้งหลายควรจะรู้ ผู้ที่ โดยความเชื่อ นั้นเขาเป็นลูกหลานของอับราฮัม คาลาเทียบทที่3ข้อที่9เราก็สามารถได้เห็นอีกว่าผู้ที่โดยความเชื่อ มาถึงในพระเจ้าเขาก็จะได้รับพระพรเหมือนอย่างอับราฮัม ฉะนั้นในที่นี้ให้เราเห็นว่า อิสราเอลทุกคนไม่ใช่อิสราเอลฝ่ายวิญญาณทุกคน 2ในเนื้อหนังถูกตัดสุนัตไม่ได้หมายความว่าการตัดสุนัตแท้ ในคาลาเทียบทที่6ข้อที่15 ตัดสุนะหรือไม่ตัดสุนะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญ เรื่องที่สำคัญที่สุดเป็นคนถูกสร้างใหม่ ฉะนั้น การตัดสุนะมีการตัดสุนะใน ร่างกายและมีการตัดสุนะใน จิตวิญญาณ ลงบทที่2ข้อที่28ถึง29ภายนอกเป็นชาวยิวไม่ใช่ยิวแท้ ผู้ที่ภายนอกตัดสุนะไม่ได้หมายถึงตัดสุนะแท้ มีเพียงแต่ภายใน เริ่มจากภายใน ถึงจะเป็นชาวยิวแท้ การตัดสุนะในจิตวิญญาณภายในจิตใจถึงจะเป็นการตัดสุนะแท้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีการหรือกฎเกณฑ์แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจแห่งความเชื่อ 4. ในพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าพระเจ้าทอดทิ้งชาวอิสราเอล เกิดจากสาเหตุ 1. จิตใจของเขาแข็งกระด้าง อย่างไงก็ไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า ในฮีบรูบทที่3ข้อที่8 2. พวกเขาทดลองพระเจ้าอย่าง ไม่จบไม่สิ้น ในฮีบรูบทที่3ข้อที่9ฉะนั้นเขาจึงถูกพระเจ้าเกลียดชังรังเกียจและปฏิเสธ 3. พวกเขามีจิตใจที่ไม่เชื่ออย่างชั่วร้าย ในฮีบรูบทที่3ข้อที่12ฉะนั้น พระเจ้าจึงละทิ้งเขา และพระองค์บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะเข้าสู่การพันนะที่แท้จริงของพระเจ้า ตอนนี้เรามาถึงที่หัวข้อที่2ใหญ่ การที่พระเยซูคริสต์เลือกยูดาห์ผลสุดท้ายมาขายพระเยซูคริสต์นั้น ความสัพพัญญูหรือว่าการรู้แจ้งทุกอย่างและการทรงเลือกของพระเยซูคริสต์มีปัญหาไหม 1. การที่ปัญหาที่พระองค์เลือกยูดาห์ 1. พระองค์ทรงรู้ว่าการทรงเลือกของพระองค์นั้นถูกต้องแม่นยำเพราะใน ก่อนการเลือกพระองค์ได้อธิษฐานทั้งคืน ฉะนั้นการทรงเลือกของพระองค์ไม่มีผิดพลาด ลูกาบทที่6ข้อที่12 2. พระเยซูคริสต์รู้ แต่เริ่มต้นแล้วว่ายูดาห์เป็นปู่แห่งความพินาศยอห์นบทที่17ข้อที่12แม้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงให้โอกาสมากมาย เขาได้เห็นการอัศจรรย์มากมายครั้งสอง ได้ฟังแล้วมากมายและพระองค์ก็ตักเตือนโดยตรงหลายครั้งแต่เขาก็ไม่เชื่อ 3. การที่พระเยซูคริสต์จะถูกอาญานั้นพระองค์ทรงรู้ ตั้งแต่เริ่มต้น ใน สดุดีบทที่41ข้อที่9บอกว่าคนที่ล่วงโต๊ะอาหารใช้ขาถีบพระองค์ มัทธิวบทที่26ข้อที่49ได้สำเร็จ เสคาริยาบทที่11ข้อที่12ถึงข้อที่13บอกว่ามีคนจะอาญาพระเยซูคริสต์ สำเร็จในมัทธิวบทที่26ข้อที่15ข้อที่บทที่27ข้อที่3 4การที่ยูดาห์ได้อาญาพระเยซูคริสต์นั้นเป็นเรื่องที่ถูกกำหนด แล้วใน แผนการของพระเจ้า แต่ การกระทำนั้น ยูดาห์เป็นผู้เลือกเอง ฉะนั้น ยูดาห์ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง แม้ว่าไม่มีใครขายพระเยซูคริสต์ก็แน่นอนว่าแผนการของพระเจ้าก็จะสำเร็จตามนั้น 2. การที่ ยูดาห์ได้ขายพระเยซูคริสต์มีความหมายอะไรสำหรับปัจจุบันของเรา 1. ต่อชาวโลก สักวันหนึ่ง ชาวโลกถูกพิพากษาเขาจะถามว่าพระองค์ไม่ให้โอกาสแต่ยูดาห์จะเป็นตัวอย่างว่าพระองค์ให้โอกาสกับยูดาห์มากมายแต่ยูดาห์ไม่ยอมกลับใจ เพราะพระเจ้าปรารถนาทุกคนให้รอดไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะพินาศ แต่ถ้าคนเราไม่เชื่อพระเจ้าก็ไม่ฝืนใจ2เปโตรบทที่3ข้อที่9 1ทิโมธีบทที่2ข้อที่4 2ต่อผู้เชื่อ ให้เราสำรวจ ท่าทีหรือว่าจุดประสงค์ความเชื่อของเราว่าถูกต้องหรือไม่ เพราะความเชื่อที่ถูกต้องถึงจะนำไปสู่ผลที่ถูกต้อง เราต้องสำรวจชีวิตของเราว่าความเชื่อของเรา ชัดเจน ถูกต้องไหม ฉะนั้นท่านเปาโลได้เขียนจดหมายให้กับชาวอิสราเอลว่าท่านทั้งหลายจงชำระสู่จิตใจของท่านทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายมีความเชื่อจริงหรือ กิจการบทที่8ข้อที่20ถึง24ความเชื่อที่ผิดพลาดจะโตอยู่ในความทุกข์หน้าความทุกข์ยากความทุกข์ใจความขมขื่นและความพินาศ 3. ต่อผู้รับใช้ เมื่อเราใคร่ครวญถึง ยูดาห์อายะพระเยซูคริสต์เป็นเรื่องที่ปลอบโยนการ ผู้รับใช้ของพระเจ้าเพราะผู้รับใช้บางคน ถูกแทงข้างหลัง ถูกขาย โดยเพื่อน รับใช้ด้วยกัน ฉะนั้น เรื่องนี้จะเป็นการปลอบโยนสำหรับผู้รับใช้ 4. ผู้ที่เชื่อฟังมารซาตานหนทางก็พินาศทางเดียว ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับการเลือกของพระเจ้าไม่ผิดพลาด และพระเจ้าการเลือกของพระองค์จะไม่เสียใจ พระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงฤทธานุภาพพระองค์ทรงชอบธรรมและเต็มไปด้วยความรักฉะนั้นแผนการของพระองค์จะสำเร็จตามพระประสงค์ของพระองค์อย่างแน่นอน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกๆคน เราได้ถูกเลือกแล้ว ฉะนั้นเราจงชื่นชมยินดีอยู่ใน ความรอดและเพื่อนๆทั้งหลายจงรีบๆเข้าสู่แผนการแห่งความรอดของพระเจ้าเถิดเพราะพระเจ้ารอคอยท่านอยู่นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพร